จังหวัดบึงกาฬมีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย ทั้งทางด้านศิลปะการแสดง ดนตรี วิถีชีวิต วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม และมีผ้าชาติพันธุ์พื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของจังหวัดบึงกาฬ คือผ้ามัดหมี่ลายหมากเบง หมากเบงหรือขันหมากเบงเป็นเครื่องสักการะถวายพระสงฆ์ ซึ่งคนอีสานในแถบลุ่มแม่น้ำโขง นิยมนำมาบูชาถวายพระในทุกวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนา และยังมีลายผ้าชาติพันธุ์พื้นเมืองอื่นอีกหลายลายที่น่าสนใจ จังหวัดบึงกาฬโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด จึงได้จัดกิจกรรมอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการทอผ้าชาติพันธุ์พื้นเมืองขึ้น ภายใต้โครงการพัฒนาและบริหารจัดการองค์ความรู้สนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัด สร้างรายได้ให้ชุมชน และรักษาสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมไว้ตลอดไป ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวดำเนินการเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2564 ณ ที่ทำการกลุ่มทอผ้าสาวภูไทถ้ำเจริญ บ้านถ้ำเจริญ ตำบลถ้ำเจริญ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ มีเด็กจากโรงเรียนบ้านถ้ำเจริญ และโรงเรียนชุมชนบ้านหนองยองวิทยา จำนวน 40 คนเข้าร่วมกิจกรรม ได้รับเกียรติจากวิทยากรโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการทอผ้าจากกลุ่มสาวภูไทถ้ำเจริญ ถ่ายทอดองค์ความรู้กระบวนการด้านการทอผ้าชาติพันธุ์พื้นเมือง ได้แก่ การมัดหมี่ การทอผ้า การย้อมผ้าด้วยคราม การค้นฝ้าย การปั่นหลอด การสืบหูก และการมัดย้อมผ้า นอกจากนั้นยังมีการศึกษาดูงานสวนฝ้าย และสวนครามอีกด้วย และเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2564 ณ ที่ทำการกลุ่มคักแทะบ้านห้วยเล็บมือ ตำบลหนองเดิ่น อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ มีเด็กจากโรงเรียนบึงกาฬและโรงเรียนบุ่งคล้านครจำนวน 48 คนเข้าร่วมกิจกรรม ได้รับเกียรติจากวิทยากรโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการทอผ้าจากกลุ่มคักแทะ ถ่ายทอดองค์ความรู้กระบวนการด้านการทอผ้าพื้นเมือง และกิจกรรมการมัดย้อมผ้าด้วยต้นสิรินธรวลี ซึ่งเป็นพันไม้ประจำจังหวัดบึงกาฬ ผลการดำเนินกิจกรรมเป็นที่น่าพอใจและสนใจของเด็กๆมากเลยทีเดียว